ไฟก็ดับ ทำงานใกล้แล้วแล้วไฟสิมาบ่ ทำงานใกล้จะเสร็จแล้วงานค่อยจะมา เอ๊ย ไฟค่อยสิมาบ่ไฟ โอ้ สิได้ส่งบิล เขียนบิลส่งอีก จะได้ส่งบิล เขียนบิลส่งอีกเด้อบาดนี้ลืมคาว เดี๋ยวเขาออกข้างนอกบ่ได้ วางบิลให้อีกละ สมัยก่อนเราต้อง ขับรถ นั่งรถเนาะ ไปวางบิลในบริษัท สมัยซุมื้อนี้บ่ต้องเข้าบริษัท เขียนในอันนี้แล้วก็ส่งใน LINE เลย ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะ ต้องรอ เขียนบิล แล้วก็เราก็ต้องไปวางในบริษัทเนาะ สมัยใหม่ สมัยใหม่ สมัยนี้เราบ่ต้องเข้าไป เขียนส่งใน LINE เลย วัฏจักรมันไปตามกาลเวลา ยุคใหม่ ยุคสมัยใหม่ หัวใจกอดๆ ของปอมแปมให้มา ยุคสมัยใหม่ สมัยนั้นนะ ไอ้ทำงานเสร็จปุ๊บแม่นบ่ เราต้องรอไปวางบิลช่วงบ่าย ซุมื้อนี้ทำเสร็จเราก็ต้องวาง เขาก็ส่งให้เราเลย เราก็ส่งเข้าไปใน LINE ข้อยคือมางงกับไฟแท้ เครื่องใช้เกี่ยวกับพวกนี้ผมมีเกือบหมดแล้วครับ มีทั้งเมาส์ไร้สาย คีย์บอร์ดไร้สาย และอุปกรณ์อื่นๆครับ ดีเนาะ ทางนี้บ่มีฮอดคอม <laughs> คอมก็ไม่มี เล่นก็ไม่เป็นเนาะ ทางนี้เล่นคอมบ่เป็นเนาะ เล่นบ่เป็นเลยล่ะคอม แต่ก่อนนี่เคยไปกดนำน้องอยู่ เขาบอกแล้วแล้วลืมซ้ำ กดนั่นกดนี่เขาบอกให้เขาไปกด พอหันหลัง เขาหันหลังให้ลืมจ้อย ลืม เป็นคนลืม บ่ใส่ความจำให้เขาบอกเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้ บ่ นานมาแล้ว เออ ข้อยว่าแล้วว่า บัดนี้ข้อยสิได้หยิบงานตั่วบัดนี้ นั่นน่ะ กล้อง <laughs> กล้องข้อยเพิ่งมา อะไรนะ อันนั้นข้อยเพิ่งมา ไฟสิได้ไปปิดตอนนี้ อะไรนะ กล่อง Wi-Fi มันกำลังมา เบ้อพุ่นน่ะดังบักแฮงเลย พัดลมข้อย เย็นบ่ จอดเด้อเอื้อยโอเค นี่ก็สิเฮ็ดไปจักหน่อยก็สิได้ลงแล้วล่ะ สิได้หนีบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ บอกตรงตรงว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ หยิบอันนี้แล้ว 5 โมงแล้ว วานแต่สิบ่มาง่ายฝนอุ้ยฝนพะนะหัวใจกอดๆนึกว่าแต่อันไฟสิบ่มาง่ายดับบักโดนแล้วเนาะ ดับ ชั่วโมงหนึ่งเอาตั้งแต่ไลฟ์สดอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วพอดีเดี๋ยวปิดเน็ตก่อนทีเนี้ย ปิดเน็ตก่อน ปิดนี้ก็จั่งซี้ล่ะ เพื่อนหายอะ